สวัสดีค่ะ SL On Tour วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเมืองไฟฟ้าค่ะ ร้านนี้นะคะจะมีสินค้า SL มากน้อยแค่ไหน เราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาภายในร้านนะคะ ก็จะเห็น display ของ SL อยู่ด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น display ของ SL Space ค่ะ มีทั้งโคมไฟแล้วก็หลอดไฟครบทุกรุ่นเลย ในส่วนของหลอดไฟนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากรู้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ สามารถลอง test แสงดูได้นะคะ และตอนนี้นะคะ ร้านเมืองไฟฟ้าก็มีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อสินค้า SL Space นะคะ ครบ 3,000 บาท รับเลย แก้วน้ำ Space ลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซน indoor จะมีโคมไฟติดลอย โคมไฟ track light รางอลูมิเนียม แล้วก็โคมไฟดาวไลท์ฝังฝ้าค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซน outdoor ก็จะมีไฟผนัง ไฟหัวเสา ฝังพื้นแล้วก็ไฟสนาม รวมไปถึงมีไฟ step light นะคะ ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะคะว่าตอนเปิดไฟเนี่ยแสงจะออกมาแบบไหน สามารถเข้ามาได้ที่ร้านเมืองไฟฟ้า แล้วลอง test เปิดไฟที่ display ของ SL ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลโคมไฟ SL ภายในร้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ ชื่อน้ำนะคะ เป็นพนักงานดูแลโคมของ SL ที่ร้านค่ะ
หลังจากที่ทางแบรนด์ได้เข้ามาปรับปรุง display ให้กับทางร้าน ลูกค้าให้ความสนใจสินค้าของ SL มากขึ้นไหมคะ
ตอนนี้สนใจมากขึ้นเลยค่ะ เพราะว่ามันมีโคมหลากหลายให้เลือกเนาะ หลากหลายจากตัวเดิมเยอะนะคะ แล้วก็มีตัวโชว์เยอะขึ้น แล้วก็สามารถสั่งโคมได้เร็วขึ้นค่ะ สั่งสมมติว่าสั่งของวันนี้พรุ่งนี้ได้ของอย่างนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะสนใจกันเยอะขึ้นค่ะ
แล้วมี feedback จากลูกค้าที่เคยซื้อโคม SL ไปเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ feedback กลับมาลูกค้าหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ บอกว่าโคมสวยไฟที่ซื้อไปสวยถูกใจนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีการกลับมาเคลมค่ะ แล้วก็จะซื้อซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าประจำของเราจะซื้อซ้ำกันเยอะค่ะ มั่นใจในแบรนด์ ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่น้ำมากเลยนะคะ ที่ช่วยดูแลแบรนด์ SL ภายในร้านเป็นอย่างดี
ยินดีค่ะ
หากใครอยากเข้ามาชมโคมไฟสวยๆ ของ SL สามารถเข้ามาได้ที่ร้านเมืองไฟฟ้า ร้านจะอยู่ติดถนนใหญ่ระหว่างซอยรามอินทรา 54 และ 56 ก่อนถึงโรงพยาบาลสินแพทย์ ร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งค่ะ และ EP ต่อไปนะคะ เราจะไปทัวร์กันที่ร้านไหน รอติดตามชมได้เลยค่ะ